Uh-oh.
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เด็กๆหนูๆวันนี้ครูเปิ้ล Smartkids กลับมาพบกับเด็กๆอีกรอบนะคะอ่าวันนี้นะคะคุณครูมีคำถามให้เด็กๆอ่ามาช่วยกันตอบคำถามอุปกรณ์เพิ่มเติมวันนี้นะคะคือสีไหนใครยังไม่มีสี หาสีมาเพิ่มให้คุณครูหน่อย อ่าพร้อมหรือยังคะลูกอ่าใครหาสีได้ครบแล้วยิ้มหวานๆเลยยิ้มหวานๆเลยนะคะโอเคเราเริ่มกันเลยนะคะที่ข้อหนึ่ง ใช้สีแดงวงกลม รอบสัตว์ปีก ใช้สีแดงวงกลมรอบสัตว์ปีก อ่า เรามาต่อกันที่ข้อสองเลยนะคะข้อที่สอง ใช้สีดำ กากบาทดาวดวงที่ใหญ่ที่สุด ใช้สีดำ กากบาทดาวดวงที่ใหญ่ที่สุด เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะเรียบร้อยอ่าไม่ยากเลยลูกอ่าต่อไปข้อที่สามนะคะข้อที่สามใช้สีเขียวกากบาททับรูปผัก ใช้สีเขียวกากบาททับรูปสัตว์ เราไปข้อต่อไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ใช้สีส้ม ลากเส้นจาก A ถึง C โดยลอดใต้ปลาและเต่า ใช้สีส้มลากเส้นจาก A ถึง C โดยลอดใต้ปลาและเต่า ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า ใช้สีดำ กากบาททับลูกศรที่ชี้ไปทางซ้าย ใช้สีดำ กากบาททับลูกศรที่ชี้ไปทางซ้าย ไม่ยากใช่ไหมคะลูกอ่าไม่ยากเลยอ่ะต่อไปข้อต่อไปนะคะ ห้า บวกหัวใจเท่ากับเก้า อ่ะแล้วคุณหัวใจจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ หัวใจบวกหัวใจเท่ากับตัวเลขใด ห้าบวกหัวใจเท่ากับเก้า หัวใจบวกหัวใจเท่ากับ เลขอะไรคะเด็กๆ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมลูก อ่า ไม่ยากเลย อ่า เด็กๆ คงพอทำกันได้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ ใน อี พี หน้ากับคุณครูเปิ้ล Smartkids นะคะลูก ตอนนี้คุณครูขอไปก่อน อี พี หน้าเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ